หลายคนคงรู้จักพี่ใหญ่ของเกม RTS อย่าง starcraft โดยเฉพาะ starcraft 2 ที่มีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ Esport อยู่เรื่อยๆ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า starcraft ภาค 2 เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี 2010 จนถึงตอนนี้ก็ปาเข้าไป 15 ปีแล้ว แล้วไหนละภาค 3 หรือว่าเกมนี้ไม่มีภาคต่อแล้ว วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักซีรีส์เกม starcraft กันแบบคร่าวๆ และร่วมกันหาคำตอบกันครับ วางตั้งก็ได้ วางนอนก็สวย Thermaltake The Tower 600 เคสคอมขนาดใหญ่ดีไซน์สวยทรงปริซึมแปดเหลี่ยมไม่เหมือนใคร ถ้าใครสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Thermaltake Thailand และตอนนี้ครับ The Tower 300 เอง ก็มีโปรโมชั่นลดพิเศษ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ จุดเริ่มต้นของเกม StarCraft ต้องย้อนไปในปี 1994 Blizzard Entertainment บริษัทเกมที่ตอนนั้นกำลังประสบความสำเร็จจากการสร้างเกม RTS อย่าง Warcraft Orc and Human ในปี 1994 และ Warcraft 2 Tide of Darkness ในปี 1995 ทีมงาน Blizzard จึงอยากต่อยอดมาลองสร้างเกม RTS แนวไซไฟดูบ้าง โดยในงาน E3 ในปี 1996 Blizzard ก็ได้โชว์ตัวอย่างแรกของเกม แล้วมันปังครับ ปังที่ว่านั้นก็คือปังปีนาศเพราะเนื่องด้วยหน้าตาเกมที่คล้ายกับ Warcraft 2 มากเกินไป ก็แง่ละครับ เขาใช้ engine ตัวเดียวกันทำให้โดนแซวครับว่าเหมือน Warcraft in Space ถือว่าเป็นการออกตัวที่ไม่สวยเท่าไหร่ ทางค่าย Blizzard จึงต้องรื้อเกมและสร้างใหม่ทั้งหมดครับ ซึ่งมันก็ใช้เวลาและทุ่มเทอย่างหนักในการปรับปรุงกราฟิก ปรับสมดุลของเกม และพัฒนาการออกแบบเผ่าพันธุ์ให้มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ในที่สุดเกม StarCraft ภาคแรกก็ได้ออกมาวางจำหน่ายในปี 1998 และตามมาด้วยภาคเสริม StarCraft Brood War ในปีเดียวกัน ด้วยรูปแบบเกมวางแผนการรบในธีมไซไฟ โดยมีเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่าง 3 เผ่าพันธุ์ในอวกาศ เทอร์แรนจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ถูกเนรเทศออกจากโลก ที่มีความสามารถในการปรับตัวสูงและใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรสงครามที่หลากหลาย เซิร์กเผ่าพันธุ์คล้ายแมลงที่มีความสามารถในการขยายเผ่าพันธุ์อย่างรวดเร็ว และดูดซับสิ่งมีชีวิตเพื่อวิวัฒนาการ โปรทอสเผ่าพันธุ์โบราณที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย และพลังจิตอันทรงพลัง ตัวเกมครับถูกยกย่องให้เป็นที่หนึ่งในเกมที่ดีที่สุดกลายเป็นเกม PC ที่ขายดีตลอดกาลเกมหนึ่งเลย นับจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2009 เกมนี้สามารถขายได้ถึง 11 ล้านชุดทั่วโลก ตัวเกมได้รับความนิยมเป็นพิเศษในประเทศเกาหลีใต้ และถือเป็นผู้บุกเบิกสิ่งที่เรียกว่า Electronic Sport หรือ Esport นั่นเอง เกิดเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์มากมาย สร้างอาชีพใหม่ที่เรียกว่านักกีฬา Esport ที่ไม่ใช่แค่เล่นเพื่อล่าเงินรางวัล แต่ยังมีสปอนเซอร์ต่างๆเข้ามา มีการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์เหมือนกีฬาประเภทอื่นทำให้เกมต่างๆหลังจากนั้นต้องคิดโมเดลให้รองรับกับการแข่งขันแบบ Esport ด้วย หลังจากภาคแรกวางจำหน่ายราวๆ 10 ปี ในงาน Blizzard Worldwide Invitational ในปี 2007 Blizzard ก็ออกมาประกาศทำภาค 2 ในชื่อ StarCraft 2 ต่อมาได้เปิดเผยรายละเอียดว่าจะทำเป็น 3 ภาคหลัก แต่ละภาคก็จะมีเนื้อเรื่องที่ละเอียดและเจาะลึกของแต่ละเผ่าพันธุ์ เพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับเรื่องราวของแต่ละเผ่าได้อย่างเต็มที่ ก็จะมี StarCraft 2 Wing of Liberty ในปี 2010 เป็นภาคแรกของไตรภาคที่เน้นเนื้อเรื่องของเผ่า Terran StarCraft 2 Heart of the Swarm ปี 2013 เป็นภาคต่อที่เน้นเนื้อเรื่องของเผ่า Zerg เพิ่ม unit ใหม่ทำให้การเล่น multiplayer นั้นมีความหลากหลายมากขึ้น StarCraft 2 Legacy of the Void ในปี 2015 ภาคสุดท้ายของไตรภาคหลักที่เน้นเนื้อเรื่องของเผ่า Protoss ที่สรุปเรื่องราวทั้งหมดของจักรวาล StarCraft 2 และได้รับการยกย่องว่าเป็นบทสรุปที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจ และตัวเกมก็ยังมีภาคเสริมอย่าง Nova Covert Ops ในปี 2016 ต่อมาปี 2017 Blizzard ได้ตัดสินใจเปลี่ยน StarCraft 2 เป็นเกม Free to Play โดยผู้เล่นสามารถเข้าถึงแคมเปญ Wing of Liberty โหมด Co-op Commander ได้บางส่วน และโหมด Multiplayer ได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ ต่อมาในปี 2020 Blizzard ประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาจะยุติพัฒนาเนื้อหาใหม่ๆสำหรับ StarCraft 2 โดยจะหันไปเน้นที่การดูแลและสนับสนุนชุมชนผู้เล่นการปรับสมดุลเกมแบบรายฤดูกาลในแง่การแข่งขัน Esport StarCraft 2 ก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้ ล่าสุดในงาน Esport World Cup 2025 ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย StarCraft 2 ก็มีทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน ชิงเงินรางวัลรวม 700,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าแม้ StarCraft 2 จะไม่มีเนื้อหาใหม่นับตั้งแต่ปี 2016 แต่ตัวเองก็ยังคงมีฐานผู้เล่นที่เหนียวแน่น ยังคงเป็นหนึ่งในเกม RTS ที่ดีที่สุดตลอดกาลที่แฟนๆนั้นยังคงรอคอยกับการมาถึงของภาค 3 ในปี 2019 ณ ที่งาน BlizzCon ทิม มอร์ตัน ผู้กำกับของเกม StarCraft 2 และเควิน ดอง game designer ของเกม StarCraft 2 ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง PC Gamer หลังถูกถามว่า พอจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับที่ StarCraft 3 นั้นจะเกิดขึ้นในอนาคต
สิ่งที่ดีที่สุดที่จะกำหนดอนาคตของพวกเรา นั่นก็คือเสียงจากผู้เล่นครับ ผมคิดว่าการที่จะได้เห็นเกมแนว RTS อีกสักเกมในตลาด ก็คงเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก การส่งข้อความนี้ถึง Blizzard นั่นเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ ผมคิดว่ามันยังมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่อยู่อีกในอนาคต แต่เราก็ต้องรอจนกว่าจะถึงตอนนั้นครับ
โดยในบทสัมภาษณ์แปลเป็นไทยอีกทีก็คือ ทางผู้กำกับไม่ได้ปิดกั้นโอกาสที่จะมี StarCraft 3 ขอแต่แฟนๆ ส่งเสียงถึงทาง Blizzard ให้มากพอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่วันวานผ่านไปทุกอย่างก็ค่อยๆเงียบลงอีกครั้ง จนมาถึงปี 2022 Microsoft ประกาศที่จะเข้าซื้อกิจการ Activision Blizzard เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจเกม แต่จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคด้านกฎหมาย และการตรวจสอบการผูกขาดในหลายประเทศทั่วโลก แต่ทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยการที่ Microsoft ซื้อกิจการได้สำเร็จในปี 2023 แฟนๆ StarCraft จึงอาศัยจังหวะนี้ส่งเสียงไปถึง Microsoft ให้พิจารณาการทำเกม StarCraft 3 โดยหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงชื่อดังอย่างซือมูหลิว หรือถ้าใครไม่รู้จักก็คือพระเอกในชางชีอะครับ ที่โพสต์ในสื่อออนไลน์อย่าง X ของตัวเองว่า please save StarCraft ซึ่งมันก็แค่นั้นแหละครับ หลังจากนั้นก็มีข่าวลือมาบางๆ เรื่องภาค 3 อยู่เรื่อยๆครับ แต่ก็มันไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ โดยข่าวล่าสุดจากสื่อเกาหลี MTN และ PC Gamer ในเดือนเมษายน 2025 ได้รายงานว่าบริษัท Nexon จากประเทศเกาหลีใต้ เป็นตัวเต็งที่จะได้รับสิทธิ์การพัฒนาเกมใหม่ในจักรวาล Blizzard สามารถใช้ IP ของ StarCraft ซึ่งนั่นก็หมายถึงบริษัท Nexon สามารถสร้างสรรค์เกม StarCraft ในแนวทางใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่เกม RTS แบบเดิมๆ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้เพราะ StarCraft 2 ยังคงได้รับความนิยมสูงในเกาหลีใต้เช่นกันครับ ถึงตรงนี้โจทย์ใหญ่ในการสร้างเกม StarCraft 3 ก็คือกระแสความนิยมในเกมประเภท RTS ที่ลดลง มีแต่ผู้เล่นหน้าเดิมๆที่เล่นเกมแนวนี้ ต้องยอมรับครับว่าเกมแนว RTS นั้นมีความยากมากๆสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ การที่ผู้เล่นต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน ทั้งการบริหารทรัพยากร ควบคุม unit เอาตัวนี้สู้ ตัวนี้ถอย กว่าจะเก่งได้ต้องฝึกกันนานครับ บางทีเราเหนื่อยๆจากการเรียน การทำงาน และจะให้มาฝึกเล่นเกมยากๆอีก ก็อาจจะท้อแล้วเลิกเล่นไปก่อน ถือว่าเป็นกำแพงที่สูงมากสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ ที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ถึงจะเล่นเกมได้สนุก ตลาดเกมตอนนี้ก็มีตัวเลือกเกมที่ง่ายกว่า อย่างเกมแนว MOBA ที่ผู้เล่นควบคุม unit เพียงแค่ตัวเดียว ลดความซับซ้อนของการเล่นลงไปมาก อาจจะไม่เล่นง่ายขนาดนั้น แต่ก็ง่ายกว่าแนว RTS เยอะครับ ในขณะที่ตลาดคนเล่นเกม RTS เล็กลงเรื่อยๆ ต้นทุนในการผลิตเกม RTS สักเกมกลับสูงลิบลิ่ว การจะทำเกมให้มีความซับซ้อน มีความลึก ระบบการแข่งขันในเกมแน่นๆ ไหนจะต้องคำนึงเรื่องสมดุลของแต่ละฝ่าย ไหนจะต้องทำให้รองรับการแข่งขันแบบ Esport อีก เป็นอะไรที่ยากและใช้ต้นทุนสูง การจะสร้างนวัตกรรมใหม่ของเกมแนว RTS ก็ยากอีก โดยเฉพาะเมื่อเกมภาคเดิมที่ทำไว้แทบจะสมบูรณ์แล้ว และแถมมีความเสี่ยงที่แฟนๆดั้งเดิมจะไม่ชอบ ส่วนแฟนหน้าใหม่ก็ไม่เล่น ซึ่งเราเองก็เห็นบทเรียนกันแล้วอย่างซีรีส์เกม RTS คู่แข่งอย่าง Command and Conquer ซึ่งใครยังไม่ดูไปลองดูกันนะครับ พอเราถอยออกมามองในแง่ของคนทำเกมแล้ว การทำเกมอื่นแนวอื่นไปเลย ดูเป็นอะไรที่ง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ แต่แฟนๆเกมแนว RTS ก็อย่าเพิ่งหมดหวังกันครับ ถึงยังจะไม่มี StarCraft 3 ในปี 2025 นี้ แต่ก็มีเกม RTS สนุกๆ ให้คุณลองเล่นอย่าง Tempest Rising ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมในตำนานอย่าง Command and Conquer Stormgate เกมที่พัฒนาโดยอดีตทีมงานจาก StarCraft 2 และ Warcraft 3 Scouring เกมแนว RTS ที่เน้นการเอาตัวรอด สร้างฐานทัพ และปกป้องตัวเองจากฝูงสัตว์ประหลาดที่เข้ามาโจมตี หรือเป็นเกมที่ผมเล่นล่าสุดนั่นก็คือ Broken Arrow เป็นเกมแนววางแผนสงครามในยุคปัจจุบัน ที่เน้นไปในการบริหาร unit และแบบแผนในการรบ และยังมีเกมอื่นๆที่น่าจับตามองอย่าง Zero Space Immortal Gate of the Pride หรือ Empire Eternal สิ่งเหล่านี้กำลังบอกเราว่าเกม RTS ยังไม่ตาย แนวเกมยังคงมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง ยังมีคนที่รักที่ทำเกมแนวนี้ออกมาอยู่บ้าง อาจจะไม่ใช่เกมที่เราหวัง แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเกมแนวนี้ยังมีความพยายามปรับตัว เพิ่มระบบใหม่อยู่เสมอๆ อยู่ที่เราจะเปิดใจและให้โอกาสกับเกมเหล่านี้มากแค่ไหน แล้วทุกคนล่ะครับเคยเล่นเกม StarCraft บ้างหรือเปล่า ยังรอคอยภาค 3 อยู่หรือไม่ หรืออยากให้ภาค 3 เป็นแบบไหน หรือใครมีอะไรที่เปิดใจให้กับเกมแนว RTS บ้าง มาลองพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกม และคอนเทนต์อื่นๆ จากพวกเรากันไว้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ